ไม่แปลอะครับอ่านไม่ออกเหรออ่านออกครับแปลออกครับแปลเป็นครับแต่ที่ผมไม่อยากแปลเพราะว่ามันไม่ใช่สไตล์ไม่ต้องมาถามเรื่องเกรดภาษาอังกฤษนะให้ดูเป็นภาพนี่เลยอ่ะผมมีภาพให้ดูผมผ่านหมดผมสอบผ่านอย่างเดียวไม่เคยตกสักครั้งกลับไปกินนมแม่ไปเอาเอาดิ้นดิดิ้นดิร้องดิร้องดิร้องดิเอาดิเอาดิร้องดิร้องดิวาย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 แล้วผมต้องขอลบคอมเมนต์อันนี้ด้วยนะครับผมมันเป็นอัปมงคลในช่องของผมนะครับไม่อยากเอาอยู่ไว้มันเป็นอัปมงคลยี่แวะกลับได้ทัตัวกับรายการไม่โก๊ะKori FushiNo ผมไม่ได้จะมาเล่นเกม Call of Duty Modern Warfare 3 ในภารกิจที่ แปด ขี้ส่วนแล้วผมปวดขี้แสบนะครับผมแล้วก็เล่นในระดับยากสุดๆเลยนะครับ ไปเลย Veteran นะครับ กับหน่วย Task Force หนึ่งสี่หนึ่ง นะพวกแก๊งลุงไพกับลุงสบู่นะแต่เราก็เล่นเป็น ตัวสื่อสารจิตสะกดจิตวิญญาณไม่ใช่แล้วคนละเรื่องนั่นคนละคนละยูรีละ <laughs> อ่ะ
Identify yourself.
ไปเตรียมตัวเลยบ้าละหำ ด่านนี้
We put a lot of names in
บ้าละหำ
tower this week, lad.
ไปเรื่อยเลยกูพูด เปิดมากันลูกก็นั่งจิบแล้วสวัสดีครับลุง สวัสดีครับลุงสบู่สวัสดีทั้งคู่เลยจังหวะนี้ มันแน่จังหวะนี้นะ อืมพยักหน้ารู้ใจ พายุทรายก็มาวะ เฮ้ยดิฟดิฟดิฟอินิเชียลดี ดิฟเลยเปิดหน่อย จัดไปพี่น้อง โอ้ ฝัดโลด้าด้วยประตู ไปไปไป ลบ ลบลบลบคนหล่อจะยิง โจลูก อืมมาไง อย่างนี้หลบทำไร ต้องการ air support ดีแล้วคนไล โอเคถึงตำแหน่งแล้ว ใช้ iPad กราดเลยจังหวะนี้ เปิดด้วยฮอเนี่ยแหละโคตรมัน ภารกิจนี้อันตรายหน่อยนะเพราะว่าศัตรูมันใช้ปืนร้อยนัด ยิงสองนัดแตกเลยนะฮะต้องระวังหน่อย สองนัดแตกแบบงงๆมันต้องถามว่าโดนอะไรคือร้อยนัดนะฮะ ยิงไปยิงไป อุ้ย กดมา แตก เช็ค โอ้ย บน จุ ได้ยินเสียงปืน เฮ้ยวิ่งเข้ามาทำไม บน เอ้ยโดนเนี่ย ตรงไหนวะคือมองไม่เห็นวะบนเหรอ นี่ระยะไกล วิ่งไปเลย support จากระยะไกลให้ฮอมาแล้ว มา iPad iPad กาดยิง ปาดคมคม ว่ามาว่ามา มีไหม มาอีกดิ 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 เออมาดิ โอเค หมดยังหมดยัง โอเคแก ไปเช็คดีๆนะเช็คดีๆนะ อยู่ตรงไหนวะนะศัตรูอยู่ในบ้านหลังนี้หรอ ไปวิ่งไปเคลียร์อย่างรวดเร็ว แป๊บเดียว ถึงละลง นำเลย เช็ค
Nikolai, prep for exfil.
เคลียร์ซ้าย
Standing by.
เคลียร์ขวาเรียบร้อย ระวังมุมเช็คมุม อาเจ๋ จุ
Copy that. Possible on Warabi, second floor.
ลงนำ เช็คเช็คเช็ค
Bravo one, get in position.
เคลียร์
Flanking now. Multiple hostiles entering second floor room.
เอ้ยลุงลุงลุงโอ้โหมาผลักผมทำไมเนี่ย ไป อืม หมดยัง หมดละเคลียร์ จับเป็นต้องจับเป็น ห้ามพลาด ไปเลยพี่น้อง เรียบร้อย จับเป็นครับจังหวะนี้ มาขายข้อมูล ถี่ไปหนึ่ง ใส่หน้ากาก อืมหน้ากากเสือคนละเรื่องละ <laughs> มาโชว์ดิวโดปลดสลักแล้วขว้างทิ้งไปเอาขายมาข้อมูลขายไม้หมด มาคารอบอยู่ไหน ผมจะให้หน้ากากอมตะ <laughs> ผมว่าผมดูโจโจ้มากเกินไปละ <laughs> โอ้ยกันเลือดกระเซ็น รองเท้าไอโซฟน่าจะติดมีดเหยียบทีเลือดกระเซ็นน้ำแดงออกเฮลบอยมาทันที ไปเลย หมดละ หมดประโยชน์ข้อมูลก็หมดก็หมดประโยชน์ทันที ยิงทิ้ง ปิดปากปิดพยาน ไปต่อเลย รับตัวได้ พายุทรายก็เข้ามาเร็วมาก ให้ไวเลยจังหวะนี้ มารับหน่อยรับหน่อย เร็ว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  เอ้ยแม่ง sniper มันไม่ได้จบแค่นี้ว่ะ จุ กระจายกำลังไว้ ข้างในหลังเขียวรถเขียวเห็นอยู่ ไปโดนอีก หลักเบิดไป ลวง จุ ว่ามา มีอีกไหม ยังไม่หมดอีกเหรอคว้างไป หมดละเคลียร์ จุบจุ เผื่อไว้เผื่อไว้ ตามหลังไว้ตามหลังไว้ วิ่งไปวิ่งไป เฮ้ย เช็คบน มันมาวะ เฮ้ย บนนี่เหรอ ล่วงยิงไข่ไป พี่ไม่อยากใกล้รถเลยวะ คว้างไป เช็ค วิ่งเลย เฮ้ย รถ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  หืมขวัญหนาเลย เช็คเช็คเช็ค เฮ้ยอือหือ อันนี้เล่นหัวปีเนี่ย อันตรายวะ เช็คเช็คเช็ค ครบครบ บนบนบน เกือบโดนละ ถ้าผมถ้าผมโดนปืนร้อยนัดก็คือสองเม็ดแตกนะอย่าลืมเลยนะศัตรูศัตรูมันยิงแรงมากปืนร้อยนัดร้อยนัดอะ สองเม็ดแตกเลย ยิงไป หนึ่งนาทีเหลือเฟือเหลือเฟือเหลือเฟือ วิ่งไปวิ่งไป ห้าสิบวิทันอยู่ทันอยู่ เฮ้ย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 ถล่มถล่ม อืม มีอีกไหม ล่วง ซบเลย มีอีกไหม โอเคกลับไปกลับไป ชั้นสองเคลียร์แล้ว วิ่งเลย จุ อืม
We'll meet you at the top, Nikolai.
ว่ามา เคลียร์ไหม เคลียร์ละวิ่ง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  speedrun พี่น้อง มารับได้แล้ว อืมพายุทรายมาใกล้แล้วประชิดตูดแล้วจังหวะนี้ให้ไวเลย รับไม่ได้วะพื้นที่นี้อันตรายไป ไปตาเราแล้วหยิบ iPad โจมตี อืม ว่ามาว่ามา ว่ามาว่ามา หมดหมด หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว ไอ้จากไหนอีกล่ะโอ้โห แม่งมี magic ศัตรูแบบ magic กระโดดลง อุ้ย มีพลอยล่วง พายุทรายเข้าเต็มเต็มครับพี่น้อง ตามหาลิโคไล ให้ไวเลย หอล่วงหอล่วง ไปต้องรีบไปช่วยละ พายุหนาเกิดเลย วิ่งไปจำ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  อยู่ไหนวะ มองแทบไม่เห็น contact contact โปะเข้าไป ไม่ยาก easy คิดไม่ออกบอก เอ็ม สองศูนย์สาม ลบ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  ตามลงไพ่ไป วิ่งต่อไป ตามตูดลุงตามตูดลุง เฮ้ย เจอนิโคลายแล้วแต่โดนระดมจงยิงลมระดมยิง เรากำลังไปถึงแล้ว กันละกันละ ยิงเลยฝากเคลียร์ด้วย เอ้ย ลุง อย่ายืนเหม่อดิ มามีอีกไหม เอ็ม สอง สาม พร้อมปฏิบัติการ วิ่งไป วิ่งเลยวิ่งเลย วิ่งไป ผมก็วิ่งของผมเนี่ยอุ้ยวิ่งไปพี่ตูนเฮ้ยติดบั๊กติดบั๊กอย่าอย่าอย่าบั๊กอย่าบั๊ก หาย flash spam flash เลย ไป ลุกขึ้นเลย อย่าอู้อย่าอู้ ผมกลมกลมไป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 วิ่ง วิ่งแบบสกูปิดูสกูปิดูไปดู ไปแผน B ฮะทางออกอีกจุดหนึ่ง ลูกน้องเรามารับแล้ว Echo team รอมารับแล้ว ไปไปเออรู้แล้วเราวิ่งน้ำอยู่เนี่ย ไม่ต้องบอกเราก็รู้ ปล่อยนิโคลายไปให้มันกลิ้งอะไรอย่างเงี้ยแหละกลิ้งเป็นสไลเดอร์เลยสนุกเลยนิโคลาย ไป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 เอ้ยอืม spam แฟบสแปมแฟบ สแปม เอาหมดละ เฮ้ยมีมีตามมีตามรอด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  จบไปอีกหนึ่งนะครับ ก็จบคลิปเพียงเท่านี้แล้วก็ผมไว้เจอกันคลิปหน้าผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe ผมถ้าผู้ชมอยากให้ผมทำคลิปต่อแล้วก็คอมเมนต์มันได้เลยนะครับโอเคจะไปกันเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ อย่าลืมไลค์ subscribe เด้อ
Caller, please authenticate.
Access code Black Viking. Get me a secure line to Asset Metal zero one.
Price, thanks for the tip on Kingfish. You should know Uncle Sam's got a kill capture order on your head.
Tell him to join the bloody queue. Makarov's bomb maker, Volk, is in Paris. We need to act before he bolts and I can't make the window. You're the only one I trust with this.
I'm on it.
The bastard used Fregata Industries as a front to distribute the W M Ds. I'm en route to their European H Q.
French Special Forces have located Volk. G I G N tracked him deep behind enemy lines, but they're pinned down.
And you want us to unpin them?
Prosecute the target as needed, but Volk comes back alive.